คิกออฟกันไปเป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยกับไทยลีก 2015 ที่เหล่าทีมดังก็คว้าชัยกันไปเก็บคะแนนกันครบทุกทีมแต่สำหรับทัพขุนศึกกัฟสระบุรี FC ในปีแรกนี้บนเวทีสูงสุดยังคงไม่มีคะแนนต่อไปก่อนอื่นมาอัปเดตข่าวสโมสรกัฟสระบุรี FC กันก่อนเลยกับการเดินทางไปเยือนสโมสรศรีสะเกษ FC ในวันที่ 7 มีนาคมนี้สำหรับแฟนคลับที่จะร่วมเดินทางก็สามารถลงทะเบียนได้เลยที่เพจแฟนคลับกัฟสระบุรี FC นั่นเองโดยคิดเป็นหัวละ599 บาทก็จะรวมค่าที่พัก1คืนและแวะตลาดชายแดนกัมพูชารถออกเวลา 7 นาฬิกาอย่าลืมนะครับรีบลงชื่อกันให้ไวเลย มาดูความเคลื่อนไหวสโมสรเพื่อนบ้านของเราทีมน้องใหม่อย่างสโมสรฟุตบอลแก่งคอย TRU น้องใหม่ในดิวิชั่น 2 โดยเพจ Facebook สโมสรนั้นก็ออกมาโพสต์ข้อความถึงน้องๆชาวสระบุรีตั้งแต่อายุถึง 18 ถึง 22 ปีให้เข้าร่วมทดสอบฝีเท้าเพื่อเข้าร่วมสโมสรแก่งคอย TRU โดยน้องๆที่ได้รับคัดเลือกจะถูกนำชื่อส่งไทยลีกให้สามารถลงเล่นเลก 2 ได้เลยสำหรับน้องๆที่กำลังจะสร้างฝันให้กับตนเองอย่าลืมนะครับสโมสรแก่งคอย TRU รอน้องๆอยู่นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการแข่งขันนัดที่ 3 ของสโมสรกัฟสระบุรี FC ที่มีคิวดวลแข้งเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC ที่ฟอร์มแรงเหลือเกินโดยแมตช์นี้ทศตวรรณศรีปานวางนักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม 11 คนแรกในนัดนี้สำหรับช่วงนี้เราไปดูไฮไลท์การแข่งขันระหว่างกัฟสระบุรี FC พบกับสุพรรณบุรี FC ไปชมกันครับ
สุพรรณบุรี FC ทำประตูขึ้นนำครับสระบุรี FC 1-0 จากการทำประตูของหมายเลข 7 จักรพันธ์พรใส หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก สุพรรณบุรี FC ก็ขึ้นนำครับสระบุรี FC 1-0นะครับทั้งสองทีมนะครับ กิวแม่ออกแล้วหมายเลข11ดุเบียประกาศของลีเซนิตลงเล่นแทน กัลฟ์สระบุรี ทำประตูตีเสมอสุพรรณบุรี FC 1-1จากการทำประตูของ ผ สุพรรณบุรี FC ทำประตูที่2ได้จากการทำประตูของหมายเลข7นำกัฟสระบุรี FC 2-1
และเป็นอีกหนึ่งนัดที่ทางสโมสรกัฟสระบุรี FC ยังคงไม่มีแต้มติดมือโดยเปิดบ้านพ่ายให้กับสุพรรณบุรี FC ไป1-3 คงต้องหาคะแนนแรกต่อไปบนเวทีไทยลีกแต่สำหรับแฟนคลับที่สนใจโปรแกรมการแข่งขันนี่คือโปรแกรมนัดต่อไปครับ
ถือธงโบกสะบัดพัดปลิวสวัยปากร้องบุกเข้าไปมาคว้าชัยวันนี้พี่น้องรวมกันเชียร์สุดมัน
วันนี้รายการ Inside ขอบสนามก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วต้องขอขอบคุณสโมสรกัฟสระบุรี FC ที่นำข้อมูลดีๆมาให้กับรายการและอำนวยความสะดวกในทุกๆเทปถึงยังไงเราชาวสระบุรีจะเป็นกำลังใจให้กับเหล่าขุนศึกต่อไปสวัสดีครับ
แกล่งดังภูผาคือผู้กล้าพร้อมมาคว้าชัย คุณศึกฟุตบอลไทยสู้ด้วยใจ และศักดิ์ศรี รวมพลังกันมาด้วยศรัทธาสามัคคี เป็นคุณศึกสระบุรีสู้เต็มที่ไม่กลัวใคร คุณศึก